เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม AG และอยู่ในเกม Craftman นะ อันนี้มันจะเป็น Craftman นะ โอเค ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ได้มีคนทักว่า พี่ฮะพี่ฮะโปรดเล่น Minecraft ให้ผมหน่อย นะ โอเค ผมก็มาเล่นให้ แต่ว่ามันไม่ใช่ Minecraft ครับรุ่นเวอร์ชั่นใหม่นะ อันนี้มันเวอร์ชั่นเก่าที่ผมจะเล่นได้นะ ตอนนี้เพราะว่าไม่มีตังค์ไปซื้ออันใหม่ แต่มันก็เป็นของเก่านะ แต่ว่ามันก็ได้อารมณ์ดี โอเค ว่ายน้ำไป โอเค เดี๋ยววันแรกมันจะเป็นยังไงในการเอาชีวิตรอดของผมนะ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเค ให้แชร์ให้ผมด้วยเพื่อนๆ ให้ทุกคนรู้นะ ขั้นแรกแน่นอนครับ ใน Minecraft เวอร์ชันไหนก็ตามต้องขุดไม้ก่อน นี่มันเป็นประวัติชั้นดี คืนแรกของผมมันจะเป็นยังไง คลิปนี้น่าจะมีความยาวมากอยู่นะ มากเป็นพิเศษเลย เพราะว่า ก็ตามนั้นแหละ <laughs> เราจะมาดูครับแรก เราจะดูว่าเราจะเอาชีวิตรอดยังไงนะ ขั้นแรกก็ต้องครับโต๊ะ ครับไม้ ครับอะไรให้เรียบร้อยก่อน โน่นเกาะผมจะเป็นอันนู้นนะ ใครอยากให้ผมทำ พวก แบบทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ part ของ Minecraft นะ part แรกของ Minecraft เลย ผมจะแบ่งออกเป็นหลาย part อยู่ ขั้นแรกก็ต้องไม้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ที่ขุด มีแค่นี้ ไม่มีอะไรนอกจากอื่น สิ่งอื่นใด มา จากที่ผมเคยดู Minecraft ของคนอื่นในการเอาชีวิตรอดนะ เขาจะ ไปหาพวกอะไรอะ พวกหินก่อนนะ เพื่อให้แบบมันแบบ ไม่ใช่สิ เขาจะทำเหมืองมันติดอยู่ในปากนะ <laughs> ก็ พยายามจะไม่ให้มันติดขัดนะ ก็ไม่ได้มา ฝึกพูดแบบนี้มานานแล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เวลาพูดแบบนี้ แต่เสียงผมก็ยังเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้ามันเสียงไมค์นี่เสียงคนละอันกันเลยนะ เดี๋ยวคอยเดี๋ยวผมจะขอเก็บตังค์ก่อน ตอนนี้ผมเล่นในมือถือนะ ที่ผมอัดคลิปทุกคลิปก็เป็นของมือถือทั้งหมด เลยนะ เพราะว่ายังไม่มีคอมเป็นของตัวเองสักที โอเค ซึ่งเกาะของเราอยู่ตรงนู้น แต่ว่าเราจะมาขุดตรงนี้ ตอนนี้ตัวของเราเริ่มหิวแล้ว เอ้ย ไม่ อันนี้มันเอามือขุดได้นี่หว่า เร็วว่ะ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียง creeper เลย ชิบหายละ ขุด เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน โอ้โห มาครั้งแรกก็เจอกับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อยู่ในปากไอ้กู เอ้า ทำไมมันขุดไม่ได้อะ เฮ้ย หรือว่ามันต้องอัปเกรด ใช่ไหม วันแรกของผมนี่มันก็ช่างไอ้นี่ซะเหลือเกิน เอฟเฟกต์ จ้า มาละ ได้เปล่าวะ เฮ้ย ได้ อ๋อ มันต้องอัปเกรดก่อน โอเค อุ้ย โอ้ โอ้ พระเจ้า โอ้โห พระเจ้า ได้เยอะเลย เยี่ยม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงวัวเหรอวะ ใช้ขวานไม่ฆ่าได้ไหม โอ้ ฆ่าได้เหมือนกัน ไอ้วัวน้อย ลงไป ไอ้วัว วัว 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 วัวหาย เอ้า เฮ้ย วัวหาย วัวเหรอ วัว ไม่สน ไม่สนวัว โอเค ตามสไตล์ผมแล้วก็ต้องไปสร้างบ้านแถวๆตรงนู้นนะ ขุด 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 อร่อย ตุ๊บ ได้ละ โอ้ โอ้ เดิน โอ้ย ตอนนี้เราหิวมาก อุ้ย ต้องไปคราฟไอ้ที่นี่ก่อนนะ ตอนนี้เราไม่มีแร่ แร่เป็นแร่ที่อะไรนะ จำไม่ได้ไง โอ้โห ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นมานานแล้วมาครับ ถึงจะเล่นก็ไม่ได้มาพูดอย่างนี้ บอกตามตรงนะ มันตื่นเต้นอยู่นะ แล้วก็ผมต้องมาแบบอัดคลิปอย่างนี้ โอเค ขาดหิน อุ้ย แกะ นี่แหละ แกะตัวของดีเลย เดี๋ยวจะต้องไปเอาไม้ก่อน เอาไม้เพื่อมาทำเป็นมีด เพื่อจะได้ฆ่าแกะยังไงล่ะ แกะน้อย เจ้าจงเป็นของข้าซะ เพราะว่าแกสามารถทำให้ฉันทำเตียงได้ เพราะฉันจะได้นอนได้ โอ้ วัวจ๋า เอาเว้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ทำไมตัวผมถึงเดินช้าแบบนี้ เฮ้ย ทำไมตัวผมถึงวิ่งช้าแบบนี้ล่ะ ไม่ ผมกดวิ่งไปสองทีแล้วนะ มันก็ไม่วิ่งให้ผมสักที อ้าว เฮ้ย <laughs> เงียบครับ เงียบ เพราะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ก็ เฮ้ย แกะ นั่นแหละ สวรรค์ วันคืนแรกของผมน่าจะนอนได้ นอนได้ละ ผมนอนได้ละ เยี่ยม เยี่ยม ฆ่าแม่งเลย โอเค ไป ได้เวลาขุด เฮ้ย ผมกดวิ่งไม่ได้จริงๆ นะ เฮ้ย มันกดวิ่งไม่ได้จริงๆ ผมมาตามสเต็ปเดิม ผมจะไม่ทำบ้านเหมือง ผมจะทำเป็นอันนั้น อุจุบ เดิน โอ้ โอ้ อะไรของกูวะเนี่ย โอ้โห กดวิ่งไม่ได้อะ อุ้ย แต่ผมหิวแล้ว อุ้ย อุ้ย คืนวันแรกของผมมันจะหายไป ก่อนที่จะกลับบ้านก็ต้องขุดไม้ไว้เผื่อ แต่ผมกดวิ่งไม่ได้นี่แหละ โคตรเซ็งเป็ดเลย แล้วมันกดวิ่งไม่ได้ตอนนี้ด้วยนะ ทำไมมันถึงกดวิ่งไม่ได้วะ หรือว่ามันอาจจะค้าง อุ้ย แต่ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วอะ ไฟก็ไม่มี ชิบหายละ พวกมอนสเตอร์มันก็จะมา เวอร์ชันนี้จะไม่มีพวกไอ้ซอมบี้น้ำนะ เพราะนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าๆ เวอร์ชันที่เก่ามากๆ เก่ากึกเลย ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ อ่ะ โอเค ขอทำให้ตัวเองหิวหน่อยละกัน ไม้นี่มันก็หมดเร็วนะ มันไม่ใช่ช้าๆ เลยนะ แต่ได้กินอันนี้ก็อร่อย อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ขอกินหน่อยละกัน เอาเฮ้ย เอากดวิ่งได้แล้ว
ฟังกันนะครับ
อ๋อหรือว่าผมกินไอ้นี่ไปใช่ไหม ผมน่าจะกินไก่ไปถึงจะน่าจะมีกำลัง เออมีเหตุผลมีเหตุผล เอาเฮ้ย มาอย่างนี้ก็ ตายอะสิ ฆ่าแม่งหมดเลย เฮ้ย ผมได้ทำที่นอนแล้ว แต่ monster อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันเป็นฐานให้ผมได้ โอเคมันเป็นฐานให้ผมละ ที่ผมก็เพิ่งรู้นะ โอ้ย ทำไมก็ต้องเป็นไส้ ขับเตียงได้เยี่ยม แจ่มแมว แต่นัด โอเคครับโอ้ย สดชื่น โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้อันนี้เป็น ครั้งนี้ก็ต้องขอจบคลิปแบบนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมทำต่อ ก็บอกมาได้เลย นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์กันด้วยนะถ้าคนนั้นไม่กดแชร์มันก็ถูกเผาอย่างนี้แหละ <laughs> ใช่ไหม ไปเดี๋ยวก็เจอกันนะผม ทำอาหารสักหน่อยก็ยังดีทำอาหารกินสักหน่อย รอเนื้อ เอา ก็ เนี่ยวะ เอาก็ปิดไปสิ คนจะกินข้าวเนี่ยมึงเห็นไหม ไม่ได้จะนอนแต่กูหิวข้าวกูกำลังจะกินข้าวก็ปิดไปดิ จบแล้วก็ปิดไป ก็ปิดสิ